สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมรังปลวกนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ในในแบบในในในขัดขากระถางเนี่ย ที่ที่ปิดเก็บไว้ตั้งนานนะคะ พอเราเปิดเข้ามามันจะเจอแบบนี้นะคะ มันจะมีรังปลวกค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเข้ามาสร้างรังได้ยังไงนะคะ นะคะ อันนี้ว่าจะยกไอ้ขากระถางเนี่ยไปใช้งานนะคะ แต่ก็มาเจอแบบนี้นะคะ เออ สุดที่จะธรรมชาติจริงๆนะคะ ดูตัวปลวกนะคะ เขาจะมีความขยันมานะเนาะ ที่จะพากันสร้างรัง ดูนะคะชมนะคะ ไม่น่าเชื่อว่า เขาจะหา ดูดูข้างในนะคะ เดี๋ยวจะให้พาชมดูข้างในนะคะ โอ้ย รกเนาะ นี่ไงคะ ข้างในของเขาจะอ่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ๋อเราแสงเราไม่พอเนาะ เขายังจะมีรังอยู่นะคะ มันจะมีรังอยู่ข้างในอยู่ แต่ด้านในไม่มีนะคะ แต่ข้างๆเขาเหมือนกับเหมือนกับเขาจะไปสะสมดินมาไว้นะคะ มันจะเป็นทางเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะแหวะตัวนี้นิดนึงก่อน เพื่อจะได้เห็นนะยังไงเราก็จะต้องยกอยู่ดีแหละ นี่นะคะ มันซูมไม่ได้เนาะ มันมันอยู่แอบ แอบแอบข้างๆ ข้างๆเนี่ยเหมือนกับเขามีมีปราสาทของเขาอีกชั้นหนึ่งนะคะ อยู่ข้างในนะคะ นี่ไม่ได้เนาะนี่ไง เออแล้วก็จะมีปลวกอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เข้าไป เดินเวียนไปวนมาเหมือนกับ เออเนาะ ดูดิคะ มันเป็นเหมือนกับทางเลย ทางเดินอะ ทางเดินของปลวกเนาะ เหมือนกับเขากำลังสร้างฐานอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่แน่นอนเขาต้องเอาดินมาจากตรงนี้แน่ๆนะคะ เขาต้องนำดินมาจากที่เขาสะสมไว้ที่เป็นอ่าอยู่ข้างในแน่ๆนะคะ เพราะว่าเรามาโอ้ เพราะว่าข้างๆนี้มันจะมีทางออกนะคะจะมีทางออกมีรูออก สงสัยจะขนดินมาจากตรงนี้นะคะ จะขนดินมาจากตรงรูข้างๆเนี่ยนี่นี่ขาวๆนะเห็นไหมคะ เออ นี่ไง แล้วเขาก็จะเอามาสร้างรังตรงนี้เนาะ นะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่ทำร้ายเขานะคะ ตรงนี้นะคะ เราต้องการแค่เอาแค่กระถาง เอ่อกระถางออกไปเท่านั้นเอง ส่วนดินเรา เราจะเอาไปได้ไหมเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นี่เนาะ เราคงไม่กล้าทำร้ายเขาหรอกเนาะ เรารู้ว่าเขาปลวกคืออันตรายนะคะ แต่บังเอิญบ้านเรามันเขาใช้แต่เหล็กนะคะ ก็คงจะปล่อยเขาให้เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ แล้วเราค่อยกลับมาดูผลงานเขา เมื่อเราจะงัดส่วนนี้ให้อยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาชมมาดูเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็น่าเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฝนก็ตกลงมาแรงๆแล้วทำให้ปัญหาของรังปลวก เพราะงั้นเราจะต้องเอา อ่าหาเราจะต้องหาที่มาปิดกั้นให้เขา เพื่อชมความเจริญเติบโตของเขาว่าเขาจะ ดำเนินไปต่อไปอย่างไรนะคะ ยังไงเราจะ ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ การสร้างบ้านของปลวกนะคะ นะคะ แต่เราก็ มาทึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่ทึ่งมาก เดี๋ยวจะหาไฟฉายมาส่องดูข้างในอีกครั้งหนึ่งนะคะ คอยรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ